มีวิธีการเปลี่ยนโดยไม่ต้องถอดล้อไหมครับ
ไม่ต้องครับ
มีไหม
นะ
ฮะ มีไหมวิธีการเปลี่ยนโดยไม่ต้องถอดล้อออกมา
ถอดทำไมอ่ะไม่ต้องถอด
มีด้วยเหรอฮะ
ก็นี่ไม่ต้องถอด
อ๋อเหรอผมก็ไม่รู้
งัดไปเลย
แต่ถ้ามีประสบการณ์ก็ต้องนานหน่อยใช่ไหมฮะ
ก็คงประมาณนั้นแหละ
ต้องใช้เวลาหน่อย
ใช่แล้ว น่าจะประมาณ20 นาทีก็น่าจะเสร็จ
แต่ค่อยๆทำไปเป็น สักชั่วโมงก็ไม่น่าจะมีปัญหา
อ๋อก็ได้แล้วแต่เรามีเวลามันก็ไม่เป็นไร
แต่เรา
<laughs> แต่อย่างช่างมันไม่ได้มันต้องทำมาหากินมัน
ใช่ไหม
ไปนั่งทำช้าๆก็ไม่ไหวไม่ทันกิน เดี๋ยวงานก็เข้ามาอีก
ก็คือมีเหล็กงัด
นี่ไง
กี่ตัว3ตัว
3 ตัว
ให้อยู่ในระยะ
ก็ บีบเบรกหน่อยก็ดี บีบเบรกฝั่งนู้น
ไม่ให้เคลื่อน
พอยางเรามันบดมา ปล่อยเบรกนิดนึงอ่ะเบรก ปล่อยเลยครับ
มีเหล็กงัด
แค่นี้เอง
มีเหล็กงัด3อัน
แค่นั้น
ดึงยางออกมา แล้วเราจะเช็คได้ไงว่ามัน มีตะปู
ควานไง นิ้วเราเนี่ย <laughs> อ๋อนี่ยางกัดครับ
ยางกัดเหรอ อ๋อต้องเปลี่ยน
ตูนหลบรถลูก ตูนยืน ยืนเฉยๆไม่เป็นไรรถมันเล็ก
ยางกัด ต้องเปลี่ยนดอกต้องเปลี่ยนยางแล้ว
ก็ถ้าแตกอีกทีเปลี่ยนยางนอกเลย เนี่ยรอยกัดเห็นไหม
ครับผม
เนี่ยเอามาส่องดูเลยเนี่ย มันเป็นลายตะขาบเนี่ยเห็นไหม
มันจะมีรอยกัด
นั่นแหละรอยกัด นั่นแหละคือยางกัด นี่เจอแล้วพบเจอเหตุ ต้นเหตุหนึ่งตัว
ว่า คือตะปู
สาเหตุการตาย
คือตะปูเข้า ก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะแต่เราก็ ยางเปลี่ยนเมื่อไหร่วะ
บดมายางก็กัด
อ๋อกดมายางก็กัด ครีมหนึ่งตัว แล้วก็ครีมในกรณีที่มีตะปู ซื้อที่เขาเรียกนะ ผมเรียกไม่ถูกที่ เรียกว่าโอ้โห ซื้อที่ บ้านหม้อถูกป่ะพวกอุปกรณ์พวกเนี้ย
ครับ ของผม
ของถมบ้านหม้อ